ถ้าเพื่อนๆถูกน้ำร้อนลวกจะทำไงกัน
Wow.
ฝนตกแบบนี้ชงโอวัลตินดีกว่า อุบัติเหตุจากน้ำร้อนลวกเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือโรงเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างถูกวิธีกันค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพิงเป็นอะไรไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนน้ำร้อนลวกอ่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
แอบ
อันดับแรกอย่าตกใจเราต้องประเมินสถานการณ์เบื้องต้นและสิ่งสำคัญคือการช่วยเหลืออย่างถูกต้อง ขั้นตอนแรกเปิดน้ำเบาๆ และนำมือผู้บาดเจ็บไปล้าง เปิดน้ำเย็นสะอาดไหลผ่านบริเวณที่ถูกน้ำร้อนลวกประมาณ 10-20 นาที
อย่าใช้น้ำแข็ง ยาสีฟันหรือวัตถุแปลกปลอมใดๆ เพราะอาจทำให้แผลอักเสบได้
ใช้ผ้าก๊อซหรือผ้าสะอาดปิดแผลเบาๆ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ
แผลมีขนาดใหญ่ มีตุ่มพองหรือเป็นบริเวณที่อ่อนไหว เช่นใบหน้ามือหรือข้อพับ ควรรีบโทร 1669 ในกรณีฉุกเฉิน ฮัลโหลค่ะคุณหมอ เพื่อนของหนูมีตุ่มพองขึ้นค่ะ น้ำร้อนลวกค่ะ ทำไงดีคะ
ตั้งสติและใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะรีบ
ได้ค่ะหมอ หนูอยู่บริเวณหลังเวทีนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอมาช่วยแล้วครับ เป็นอะไรมากเปล่า ไปโรงพยาบาลกันนะ เดี๋ยวเรียกรถพยาบาลมาเลย เป็นอะไรมากเปล่า ไป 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 ไปโรงพยาบาล ไป ไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาล